ตื่นเต้นนะทำตัวไม่ถูก
KAZZ Award สองศูนย์สองห้า
วันนี้อยู่ที่ไหนครับสองคน
ตอนนี้เราอยู่ที่
ไบเทค
ไบเทคบางนานะครับ มางาน KAZZ
Awards Awards สองพันยี่สิบห้า เป็น KAZZ Award ปีที่ สิบเก้า นะครับ แต่ว่าเป็นอายุเท่าพวกเราเลย
จริงเหรอ
ใช่
แสดงว่ามา สิบเก้า ปีแล้ว
ใช่
เกิดเท่าผมเลยครับ
ใช่
ซึ่งวันนี้บัสมากันกี่คนครับ
บัสมากันแค่ สาม คนครับวันนี้
ก็คือคนที่เข้าไป
ได้ชื่อเข้าชิงรับรางวัลหนุ่มวัยใส
หนุ่มวัยใสก็คือ character แบบพวกเราอะครับหนุ่มวัยใส
ไม่ทำหน้าไงทำหน้าไว้ใส่ไง
อันนี้แบล
<laughs> อ๋อผมก็เลยได้รับโหวตไง
ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ก็ดีใจมากๆครับ
ใช่
อืม
เดี๋ยวว่าต้องขึ้นขึ้นเวทีไปคนเดียวด้วย
จริงน่ากลัวมากเขาเขาจะเรียกชื่อเราเราต้องเดินขึ้นไปแล้วก็พูดบนเวทีอะคิดดู
ใช่ผมก็เสียวอยู่เหมือนกันผมจะพูดอะไรดี
คิดดูแล้วพูดคนเดียวอยู่บนเวทีอะ
ไม่มีพี่รันพูดได้แล้วว่าครับ
ไม่มีพี่รันปกติมีพี่รันขนาดมีพี่รันอะปกติพี่รันเขาก็มีเพื่อนๆอยู่อยู่ข้างๆไง
ใช่
อันนี้คือเราต้องขึ้นมาคนเดียวเลยเลเปอร์อยากขึ้นมาด้วยไหมแต่ว่าขึ้นมาสองคนเขาเรียกเอแต่ขึ้นไปสองคน
ไม่น่าได้เลยเนี่ยเอเป็นคนจั่วจั่วหัวเปิดคนแรก
ใช่
เออคนหลังพูดอะไร
จำได้ยัง
เนี่ยแล้วคือในสามคนเนี้ย introvert ไปสองแล้วนะ
อืม
ใช่
มารับรางวัลที่เป็นงานเลย ประมาณสองสามรอบครับที่มาแต่ว่าไม่เคยพูดสักรอบเลยเป็นครั้งแรกที่พูดแล้วต้องขึ้นไปพูดคนเดียวด้วยครับ
ปกติจะยืนเป็นกำลังใจให้เพื่อน
ยืนเป็นกำลังใจให้เพื่อนคอยกุมกุมกุมมืออยู่ด้านหน้าเห็นพี่อรันพูดบางทีพี่เนทก็พูดอะเนาะพูดผมก็ลองคิดสภาพว่าตัวเองพูดแล้วคงยากเหมือนกันฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
อืม
ขอให้การพูดครั้งนี้ผ่านไปด้วยดีครับสาธุ
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นนะครับแต่ว่าผมว่าถ้าผมจะหายตื่นเต้นผมต้องไปนอนผมจะได้นอนเต้นแทนตื่น อะไรเนี่ย
อะไรอะ
สวัสดีครับมาร์คริสบัสนะครับขอบคุณ
<laughs>
ครับผมก็วันนี้เราก็มา รับรางวัลหนุ่มวัยใสวันนี้ก็มีมาร์คริสคอปเปอร์เอนะครับแค่สามคนนะครับกำลังจะไปเดินพรมนะครับหวังว่าผมจะไม่สะดุด เฮ้ย ทำไมคนเยอะขนาดนี้เนี่ย คือปกตินะจะรู้สึกว่าเราเยอะนะครับ วันนี้เรามาน้อยนะครับเขาเยอะกว่า
คือพอมาสามคนแล้วรู้สึกแบบ
รู้สึกเหมือนเราคนน้อยอ่ะ
โหงโหงอะโหงโหง
เออ
คนน้อยจริงไม่ได้คนอื่นบรรยากาศดูแบบค่อนข้าง glam นะครับ ตอนแรกผมก็แบบว่านึกว่าจะเล็กๆหน่อยแต่ว่าก็ใหญ่อยู่นะเจ๋ง
ช่วงนี้ผมต้องนำทุกงานเลยนะเพราะว่าน้องบี้ไม่ ขาเขาประสบอุบัติเหตุ
แต่วันนี้เรามาแค่สามคนก็
วันนี้เรามาแค่สามคนนะครับ ผมก็ยังต้องนำเหมือนเดิมนะครับ ถึงน้องบี้จะกลับมาแล้วแต่วันนี้มันไม่มีน้องบี้นะครับก็ดูกันนะว่าผมจะพาทุกคนหลงหรือเปล่านะครับแค่นั้นเองวันนี้เหมือนอยู่ในกลุ่มคนที่เราไม่ค่อยอยู่ด้วยนะครับ
เราก็มารยาทงามครับ เจอใครก็สวัสดีครับ
เออเจอใครก็สวัสดี
ต้องแนะนำตัวตัวเองด้วยเผื่อพี่ๆเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครนะครับ
วันนี้ประชากรที่เรารู้จักนี่น้อยมาก แบบเป็นประชากรที่ปกติเราไม่ได้ไม่ได้เจอตามงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ นั่นแหละครับผม
มาสวี
<laughs>
ครับ จริงเหรอ เออจำได้จำได้ โอ้ อ๋อ
มีแฟนคลับตัวจิ๋วนะเมื่อกี้ท่องพัทวีมาคลิกไปแล้วผ่านการทดสอบนะครับผม
ผ่านการทดสอบแฟนคลับแน่นอน
Seven eight nine because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา สวัสดีครับมาร์คริสบัสครับ
สวัสดีครับคอปเปอร์บัสครับ สวัสดีครับผมเอเอบัสครับ วันนี้มาถ่าย TikTok นะครับ
ถ่ายกับใครครับ
กับพี่มาเวล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เต้นฟีดได้ไหมคะ
ได้อยู่ตอนนั้นเต้นตอนโอลิมปัสวันนี้อาจจะต้องต่อ
อันนี้คนนี้ที่เคยเต้นนานแล้วตั้งแต่ตอนที่เพลงปล่อยๆตอนนี้ลืมหมดแล้วครับ
โอเค ไป จะบอกเราไปกันไม่ได้ แต่เธอรู้ไหมว่าเธอก็รักจะเธอไม่ลืมคนนั้นเธอคือคนเดียวบนโลกที่ทำได้
หลับตาไม่เห็นมาเพลาในฝันเรื่องราวแค่ได้ครั้งก็คือคนเดียวบนโลกที่ฉันยอมให้เข้ามา
ส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา พอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ ทั้งเรื่องร้ายๆในวันที่เราจากกัน และเรื่องดีๆที่ทำให้รู้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้น มันช่างสวยงาม
ผมก็โอเค
ไปต่อเลยนะครับกับหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีอันดับที่สามซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ เอ เอ AAashirakorn ดีใจด้วยครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมเอบัสนะครับ ก็ก่อนอื่นอยากจะขอบคุณทาง KAZZ Magazine นะครับ ได้โอกาสเป็นหนึ่งในหนุ่มวัยใสปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้ อยากจะขอบคุณแฟนๆ แล้วก็ บี อาร์ ทุกคนมากเลยนะครับ ที่ support ผมแล้วก็สนับสนุนผมตลอดเวลานะครับ ผมสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำทุกอย่างให้ทุกคนตลอดเวลานะครับ ขอบคุณครับ
ดีใจกับ เอ เอ ด้วยครับ ดีใจด้วยครับ ขอแสดงความยินดีกับ COPPERdechawat
สวัสดีครับ ผม Copper Bus นะครับผม ก็ ผมรู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทาง KAZZ Magazine ด้วยนะครับผมที่เห็นถึงความเป็นหนุ่มวัยใสนะครับในตัวเปอร์แล้วก็เสนอชื่อเปอร์เข้าไปนะครับอ่า แล้วก็อืมผมก็ได้ถ่ายปกนิตยสารด้วยนะครับ ผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแฟนๆหรือว่า BEUS ทุกคนนะครับที่ support แล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดนะครับ ทุกกำลังใจทุกคนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ส่งมาถึงผมนะครับ แต่มันส่งมาถึงใจผมครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กับมาร์คคริสกิตกาญจนาทิพย์ครับ อี เอส Artist นะ เขาร่วมรางวัลนี้ไปกันถึงสามคนด้วยกันครับ
สวัสดีครับ มาร์คคริสบัสนะครับ ผมก็ขอขอบคุณ KAZZ Magazine นะครับสำหรับรางวัลดีๆ อย่างหนุ่มวัยใสปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณโอกาสดีๆ ให้ผมได้ขึ้นปกนิตยสารเดี่ยวนะครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ที่ได้ขึ้นอย่างนี้นะครับก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ขอขอบคุณแฟนๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณ BEUS นะครับที่คอย support ผมในทุกๆเรื่องนะครับ ฝาก BUS ด้วยนะครับ แล้วก็ Happy Birthday กับ KAZZ
ดีใจกับมาร์คคริสด้วยครับขอเสียงดังๆกับมาร์คคริสอีกครั้งครับทุกคน
โยเป็นไงบ้างเมื่อกี้
ครับผมวันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับหนุ่มไว้ใส่โดนใจแห่งปี
เมื่อกี้ขึ้นไปพูดเป็นไงบ้าง
ก็โอเคอะไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเองเลย ไม่รู้ว่าพูดอะไรไปไม่รู้ว่าพูดอะไรออกไป
โยโยโย
โย่รับรางวัลนะครับผมตื่นเต้นมากเลย ถ้าผมชอบรับรางวัลนะ แต่ว่าแบบรอบนี้มันรับไปขึ้นไปรับคนเดียวแล้วมันต้องพูดอย่างนี้ตื่นเต้นนะทำตัวไม่ถูกเลย
และผู้ที่ได้รับรางวัล Trending Artist Award หรือรางวัลศิลปินกลุ่มมาแรงได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ BUS Because of You I Shine ครับ ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งครับ มาแรงจริงๆครับปฏิเสธไม่ได้เลย
ผมก็ก่อนอื่นอยากจะขอบคุณทาง Kazz Magazine มาก ๆ เลยนะครับ ที่จัดงาน Kazz Award ขึ้นมานะครับ และเสนอชื่อพวกเราเข้าชิงรางวัล Trending Artist Award ประจำปีนี้นะครับ
ครับผมก็ขอบคุณ BEUS ทุกคนนะครับที่ support พวกเรา BUS มาตลอดนะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณพี่ทีมงานด้วยนะครับทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังขอบคุณที่คอยอยู่ข้างๆพวกเรา แล้วก็ช่วยให้เราได้ปล่อยผลงานที่ดีออกไปนะครับขอบคุณครับ
ดีใจด้วยครับกับ BUS Because of You I Shine นะครับ B U S B U S ดีใจด้วยครับ
ก็เมื่อกี้ก็ขึ้นไปพูดคนเดียวนะครับ ขึ้นไปรับรางวัลนะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็ปกติเรามาสิบสองคนใช่ป่ะ
อืม
แล้วรอบนี้มาคนเดียวรู้สึกว่าแบบพอเราคนน้อยแล้วแบบพอเราแบบโอเครอบนี้ปกติผมไม่ไม่เคยต้องพูดขนาดนั้น แล้วแบบพอมาพูดเองอ่ะมันก็ก็ตื่นเต้นครับ รู้สึกว่าแบบเอาจริงดีใจแล้วก็ตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงนะครับก็เอาจริงผมชอบรับรางวัลมาก แต่พอรับรางวัลคนเดียวต้องมาพูดเนี่ยเป็นอะไรใหม่ๆนะครับผม ก็อ๋อก็เมื่อกี้ไปรับรางวัล Training Artist Award ด้วยครับ แล้วก็ขึ้นไปรับกับน้องคอปเปอร์กับเอนะครับ ก็ได้มาอีกรางวัลหนึ่งนะวันนี้พวกเรา BUS ได้กันมาสี่รางวัลนะครับ เราจะเอาเก็บไปไว้ในตู้คลังของ BUS นะครับ แล้วก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่ support พวกเรานะครับทำให้เราได้รับรับรางวัลพวกนี้นะครับ ก็เราจะเอารางวัลพวกนี้นะครับเป็นแรงกระตุ้นในการผลักดันพัฒนาของเราต่อไปนะครับผม
ตอนแรกมีรางวัลเดี่ยวเป็นรางวัลหนุ่มวัยใสนะครับแล้วก็ Training Artist Award สองพันยี่สิบห้า นะครับเป็นรางวัลที่พวกเรารับเป็นกลุ่มนะครับรางวัลที่สองเป็นรางวัลของ BUS แต่ว่าเรามาเป็นตัวแทนสามคนเอาจริงนะตอนพูดตอนพูดเดี่ยวเนี่ยแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบว่าไม่เคยขึ้นเวทีคนเดียวแล้วแบบต้องพูดคนเดียวอ่ะอันนี้เป็นแบบครั้งแรกในชีวิตที่ต้องขึ้นเวทีแล้วพูดคนเดียวเราจริงตอนแรกยังหาไมค์ไม่ค่อยเจอด้วยไม่รู้ต้องพูดตรงไหนก็อาจจะเงียบเบานิดนึงแต่ว่าตอนพูดกลุ่มเนี่ยมันเหมือนแบบพอมีเพื่อนอยู่ข้างๆมันก็เลยแบบชิลเลยครับแบบพูดแบบว่าปกติขึ้นคอนเสิร์ตเราขึ้นตั้งกี่รอบแล้ว
อืม อืม อ่าพอมีเพื่อนแล้วมันมันมันผ่อนคลายขึ้นเนาะ
มันเหมือนมันแบบเป็นสิ่งที่ปกติสิ่งที่ชินนะแต่ว่าพออยู่คนเดียวแล้วมันไม่ชินเลยแบบว่าอยู่คนเดียวไม่ไม่เคยไม่เคยยกเว้นตอน
อ่า
Light the World แต่นั้นมันร้องเพลงไงนั้นคนละแบบอันนั้นมันซ้อมเยอะด้วยเนี่ยซ้อมแบบเยอะมาก
อืม เออ เออ
ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับงานวันนี้นะครับก็ได้รับรางวัลมา สอง รางวัลนะครับ ก็คือรางวัลหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีนะครับ แล้วก็รางวัล Training Artist Award นะครับ ผมบอกเลยสำเนียงผมเนี่ยได้อยู่แล้วจริงก็แบบว่า Training Artist Award เลยเหมือนแบบว่าตอนที่เราขึ้นไปคนเดียวอะรู้สึกประหม่าตื่นเต้นคือผมทำได้ไม่ถูกจริงแบบว่าคือผมมาเตรียมสิ่งที่ผมจะพูดไว้แล้วว่าผมจะพูดอะไรบ้างเนี่ยแต่ว่าพอผมขึ้นไปเนี่ยมันตื่นเต้นมากด้วยความที่แบบเราไม่ได้ใส่หูด้วยพอเราพูดออกไปมันมีเสียงสะท้อนแล้วเหมือนแบบคุยกันสองคนเหมือนได้ยินเสียงตัวเองสะท้อนอะไรเงี้ยก็แบบตื่นเต้นผมไม่รู้ว่าพี่ๆคนอื่นรู้สึกเหมือนผมไหมแต่ว่าผมรู้สึกแต่คิดว่าเหมือนแบบพอเราขึ้นไปแล้วรู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่เราแบบได้ขึ้นไปแบบ
ผมกระจับ
speech อะไรอย่างงี้คนเดียวแล้วพอขึ้นไปสามคนอีกรอบหนึ่งก็ชิลแล้วครับผมคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยผมน่าจะกล้าพูดอะไรจริงจังมากขึ้นแล้วปกติผมไม่ค่อยพูดอะไรจริงจังเท่าไหร่แต่ว่าพอแบบรอบนี้เหมือนแบบเป็นรอบที่เราได้แบบฝึกอะไรอย่างงี้ก็ได้มาสองวันนะครับก็ดีใจมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณ BUS ทุกคนนะครับที่โหวตให้พวกเราบัสแล้วก็ผมด้วยนะครับแล้วก็พี่มาร์คเอด้วยดีใจมากๆครับที่ได้รับรางวัลนะครับก็หวังว่าปีหน้าเนี่ยเราจะได้เข้าชิงหรือว่าเราจะได้รับรางวัลอะไรแบบนี้อีกนะครับผมก็หวังว่างานต่อไป
อืม
<laughs> ผมก็จะได้มีโอกาสพูดอีกนะครับเดี๋ยวผมหลังหลังจากนี้ผมจะไม่เขินแล้วผมจะขึ้นไปแบบ
อ่า
อย่างเงี้ย
เออเออเออ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณทุกคนนะครับ I love you ผมจะขึ้นเท่ๆอย่างเงี้ย
ได้คาดหวังครับโอเคครับ
ครับ คาดหวังเลยครับบ๊ายบายครับ
KAZZ Award สองศูนย์สองห้า